แต่ก่อนเพิ่นก็ปลูกเทิงโพนเนาะครับเนาะ สมัยพ่อกับแม่บ่ครับ เพิ่นปลูกอยู่เทิงโพน พวกบักพริก มะเขือจั่งซั้นนะครับ
อืม เฮาก็เลยลองเอามาเฮ็ดในในในรุ่นของเฮาก็เลยลองเฮ็ดใส่นาแต่เฮ็ดเป็นโพนเบิ่ง
ครับ ลองไปเริ่มต้นก็เอาแบบบักหุ่งนะครับ บักหุ่งมันเป็นพืชระยะสั้นนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ไอ้ฝรั่งหรือบักสีดานะครับ
ครับผม
ฝรั่งกิมจู
บักฝรั่งกิมจู
ครับ ฝรั่งกิมจู ก็เก็บ
นี่ก็ปลูก ครับ
ก็เก็บไปขายเรื่อยอยู่ครับ
อืม
ขายเรื่อย
นี่ก็ได้ฝรั่งกิมจูมาขายอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ อันนี้ระยะยาวก็เป็นหมากเตี้ยนะครับ
ครับ
กับ
นี่คือพืชระยะยาวก็มีหมากเตี้ย
กับ กับบักเงาะครับ บักเงาะ
หมากเงาะ
ครับ แล้วก็ในอนาคตก็มะกรูดนะครับ
ครับ
อาจจะขายผลหรือว่าขายใบก็ได้ ใบแม่เพิ่นก็เก็บไปตลาดอยู่ครับ ครับ มะกรูด มะกรูดตัดใบ
โอ้ตัวนี้มะกรูดตัดใบ
ครับ มะกรูดตัดใบ ถ้าปลูกด้วยเมล็ดเพิ่น
โอ้
เพิ่นจะอันนี้นะครับ
ครับ
เพิ่นจะมีหนาม นะครับ
อ๋อ
ถ้าไอ้
ถ้าปลูกด้วยเมล็ดสิเป็นคือจั่งต้นนี้ใบก็น้อยๆหนามก็หลายๆ
ครับ ครับ หนามหลาย แต่ว่าเราเอาแต่ต้นพันธุ์มะกรูดนั่นล่ะครับ มา มาเสียบยอด ไอ้ ใส่
โอ้ตัวนี้เราเสียบยอดเองบ่ครับนี่
ซื้อมาครับ <chuckles> ซื้อ
โอ้โห ครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องเข้าชมทฤษฎีใหม่อีหลีครับพี่น้องครับที่หลายคนบ่จักเลยหม้องนี้เพิ่นเอิ้นว่าร้อยโพนพอเพียงนะครับการปรับปรุงนามาเฮ็ดเกษตรโดยบ่ต้องเสียไร่เสียนาครับพี่น้องครับเป็นการเอาโพนมากองนะครับพี่น้องเอาดินมากองปลูกพืชได้อย่างสำเร็จบ่าวศักดิ์ศรีเคยเข้ามาสวนนี่แล้วเทื่อนึงนะครับแล้วตอนนี้เข้ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหน้าแล้งเดือนมกราคมหกแปดงามคือเก่าครับพี่น้องโพดคักอีหลีก่อนอื่นเข้ามาสวัสดีน้องเจ้าของสวนก่อน
ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแนะนำตัวอีกรอบนึงนะครับผม
ครับผมชื่อไตรรงค์ บริบูรณ์ครับ
ครับ
เอ่อ
พิกัดเฮาอยู่ไสครับว่าไงครับ
พิกัดอยู่ เอ่อ บ้านเลขที่หกสิบเอ็ด หมู่สี่ ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับผมโอ้ยงดงามอีเด่นเฮาน้องเนาะเขามาอยู่หม่องนี้อีกรอบนึงนะครับ
ครับ
อ่าทฤษฎีตรงนี้เว้าย้อนให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย คือแต่ก่อนนี่เป็นพื้นหม่องนี้เป็นพื้นนาแม่นบ่ครับ
ครับ แต่ก่อนเป็นผืนนาเนี่ยครับ ไร่ ไร่ ไร่นาธรรมดาเนี่ยครับ
อืม
บัดนี้ผมก็เลย ไอ้ คิดว่าอิหยังมันจะพอจะสร้าง ไอ้ มูลค่าเพิ่มในนานอกจากข้าวแล้ว ก็เลยลองเอาดิน เอ่อ หกล้อสองรถ มาถมใส่กันแล้วก็เป็นโพนนะครับ
ครับ
เอ่อ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ
อืม
ก็ ก็ลองปลูกเบิ่งครับ
โอ้ก็ถือว่างดงามสำเร็จดีๆเนาะครับเนาะ
ครับ
เห็นมีบักฮุ่งอยู่นี่บักฮุ่งนี่ก็ครบสองปีเนาะครับเนาะ
ครับผม เข้า เข้าปีที่สองแล้วครับ
เข้าปีที่สอง
ครับ
การเก็บผลผลิตเป็นจังไดบักฮุ่งนี่ต่อเนื่องดีบ่ครับการเฮ็ดโพนแนวนี้
ก็ ก็ต่อเนื่องอยู่ครับ ต่อเนื่องดี แม่เพิ่นก็เก็บไปตลาดเรื่อยอยู่ครับ
ครับ
ก็พอได้ขายอยู่ครับ
ก็พอได้ขายเนาะ
ทั้ง ครับ ทั้งหน่วยสุก หน่วยดิบ
อืมผมเห็นนี่ดกสุดต้นเลยนะนี่
ครับ
ดกแบบเบิดสุดต้นเลยสำหรับบักฮุ่งแสดงว่าเพิ่นมักกับการอยู่เทิงโพนในลักษณะแนวนี้
เอ่อ ครับผม แต่ก่อนเพิ่นก็ปลูกเทิงโพนเนาะครับเนาะ สมัยพ่อกับแม่บ่ครับ เพิ่นปลูกอยู่เทิงโพน พวกบักพริก มะเขือจั่งซั้นนะครับ
อืม เฮาก็เลยลองเอามาเฮ็ดในในในรุ่นของเฮาก็เลยลองเฮ็ดใส่นาแต่เฮ็ดเป็นโพนเบิ่ง
ครับ ลอง เลยลองเฮ็ดใส่โพนเบิ่งครับ
ครับ โอ้ยครับพี่น้องเพิ่นบักหุ่งสุกนี่เตรียมตัวขายติครับปกติเขาขายเป็นหุ่งดิบหรือหุ่งสุกครับอยู่นี่
เอ่อ บางครั้งแม่เพิ่นก็เก็บไปขายบักหุ่งสุก ลางเทื่อก็เอาไป ไอ้ เก็บไปเป็นบักหุ่งดิบก็มีครับ
ครับแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ครับ
อืมคุณนะครับการออกแบบระบบการให้น้ำเป็นจังไดครับต้นหนึ่งนี่ให้เป็นสปริงเกอร์หรือว่าหดเอาครับผม
เอ่อ ระบบให้น้ำนี่จะเป็นแบบแต่ก่อนเพิ่นยังต้นน้อยน้อยอยู่ ก็เลยเป็นแบบเอาสายท่อ พี อี น้อยน้อยแบบนี้นะครับ
ครับ
พี อี น้อยน้อยแบบนี้ก็เลยโยงไป โยงไปเป็นสายทีละจุดอะครับ แบบหัวแบบนี้ครับ
อ๋อเฮ็ดเป็นสายน้ำหยด
ครับ สายน้ำหยด แล้วก็อาจจะมีสปริงเกอร์ตรงกลางก็ได้ครับ
เป็นมินิเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับพี่พี่น้องครับเป็นระบบน้ำแบบมินิสปริงเกอร์แล้วก็เป็นสายน้ำหยด
ครับ
คลุมด้วยฟาง
ได้ฟาง ไอ้ ฟางบ่ทันได้คลุมอยู่ครับ เพราะว่าทันได้มี บ่ค่อยมีเวลา <chuckles> ครับ
<laughs> ฟางบ่ทันได้คลุมนะครับพี่น้องครับแต่ว่าก็เอามาเตรียมไว้แล้วเนาะครับ
ครับ นั่นแหละครับ
อ๋ออยู่นี่ให้ฝุ่นแต่ทั้งกลางๆบ่ครับน้องครับ
ครับ ก็ กระ กระจายไปนะครับ เพราะว่า
อืม
ให้ฝุ่นช่วง เอ่อ หลังฤ ฤดูฝนกับแบบ นี่ล่ะครับ หลังฤดูฝนกับแบบต้นฤดู ครับ ต้นฤดู
ปีละสองเทื่อบ่
ปีละสองเทื่อครับ
โอ้ฤดูฝนกับปลายฤดูฝน
ครับ ปลายฤดูฝนครับ
สองเทื่อ ปลายฝนต้นหนาวเพิ่นว่าหั่นบ่ครับ
สองเทื่อ ครับ
<coughs> โอ้เนาะครับเนาะงดงามมีหลายอย่างบ่ต้องเสียไร่เสียนาคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะไปจกเสียประโยชน์เสียไร่เสียนาเพิ่นว่าลางคนเพิ่นว่าครับ
ครับผม
จั่งซี้พ่อแม่บ่ให้เพราะว่าเอาดินเขามากอง
แต่กี้คัน เอาแบบ ไอ้ แบบขุดก็จะมีความ มันก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
ในเรื่องการเอา เอารถไถหรือว่าเอาเข้านะครับ มัน มันยากครับ
เอาเครื่องมือเข้ามาใช้
เอาเครื่องมือ ครับ
อืมก็เลยเฮ็ดเป็นแนวนี้รถก็เข้าง่ายนี่เข้าในร่องนี่เลยบ่ครับ
ครับผม ก็เข้าในร่องครับ
เอารถไถเข้าบ่ครับผม
ครับผม รถไถครับ พอได้เอาฝุ่น เอาต้นไม้หรือว่าเอาหยังมาใส่เสริมนะครับ
โอ
พวกขี้ไก่พวกนี้ครับ
้ ครับพวกขี้กงขี้ไก่พวกนี้เฮาก็โอ้เข้าใกล้ๆต้นมัน
ครับ
เข้ามาในร่องนี่ก็สามารถใส่เลยนี่ปลูกสองครับพี่น้องครับดกแฮงเด้ครับสูตรของเพิ่นมีพืชชนิดหลักๆนี่คือมีหยังครับที่ปลูกอยู่ในร้อยโพนนี่ครับ
เอ่อ เริ่มต้นก็เอาแบบบักหุ่งนะครับ บักหุ่งมันเป็นพืชระยะสั้นนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ไอ้ฝรั่งหรือบักสีดานะครับ
ครับผม
ฝรั่งกิมจู
บักฝรั่งกิมจู
ครับ ฝรั่งกิมจู ครับ
นี่ก็ปลูก
ก็เก็บ
ครับ
ก็เก็บไปขายเรื่อยอยู่ครับ
อืม
ขายเรื่อย
นี่ก็ได้ฝรั่งกิมจูมาขายอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ อันนี้ระยะยาวก็เป็นหมากเตี้ยนะครับ
ครับ
กับ
นี่คือพืชระยะยาวก็มีหมากเตี้ย
กับ กับหมากเงาะครับ หมากเงาะ
หมากเงาะ
ครับ แล้วก็
โอ้ยการออกแบบครับพี่น้องครับกินระยะสั้นก่อน
ครับ
มาได้ระยะยาวอีก
หรือว่าอาจจะไอ้เป็นไม้ขุดล้อมก็เป็นอิหยังก็ไอ้ฟ็อกเทลหรือว่าปาล์มหางครับ
ตัวนี้เป็นไม้ขุดล้อมบ่ครับ
ไม้ขุดล้อมในอนาคตครับ
อืม
เป็นปาล์มฟ็อกเทล
โอ้เป็นปาล์มปาล์มชนิดหนึ่งเพิ่นเอาไปมักเป็นไม้ประดับบ่ครับ
ครับ เป็นไม้ประดับ
โอ้ยครับพี่น้องครับ มี
เขาซื้อเป็นไม้เป็นไม้ขุดล้อมนะครับ
ครับโอ้ตัวนี้สิเอาเป็นไม้ขุดล้อม
ครับ
ก็ในระยะยาวก็ได้หลายอย่างนี่ครับกาแฟกาแฟก็มีเด้อครับก็ปลูกได้คือกัน
ปลูกต้นกาแฟปลูกได้ครับ
อืมกาแฟใบบักกูดนะครับพี่น้องครับโอ้จะเป็นเฮ็ดดี
ในอนาคตก็มะกรูดนะครับ
ครับ
อาจจะขายผลหรือว่าขายใบก็ได้ ใบแม่เพิ่นก็เก็บไปตลาดอยู่ครับ
โอ้ตอนนี้ก็ยังยังเก็บไปขายตลาดคือกัน
ครับเก็บไปขายตลาดกันครับ
โอ้นี่โพนหนึ่งนี่ก็บ่ธรรมดา ก็เห็นว่าบ่ได้รดน้ำหลายปานใดเนาะครับ
ครับ เอาประมาณมื้อละ
ครับ
เทื่อก็ได้ครับ มื้อละเทื่อ
มื้อละเทื่อก็ได้
ครับ เปิดน้ำใส่
โอ้มื้อละเทื่อก็สามารถอยู่ได้ครับพี่น้องครับ
ครับ ในช่วงฤ ฤดูแล้งเพิ่นก็พยุงตัวรอดได้แล้วครับ
พยุงตัวรอดเนาะผ่านมานี่เชื่อเลยครับเพราะว่าผ่านมานี่ดีคือปีที่สอง
ครับ
แล้วก็สวยงามงดงามมีพืชหลายอย่างเริ่มโตขึ้นจากได้หลายคนน่ะปลูกแล้วก็บ่ประสบผลสำเร็จที่สามารถมาเบิ่งแนวทางตรงนี้ได้ผมมักตรงที่ว่ามันบ่เสียไร่เสียนาแล้วก็สามารถเข้ามาจัดการในสวนได้ยามเอาขี้กงขี้ไก่มาปกติถ้าผู้เฮ็ดเป็นร่องน้ำหม้องนี้ก็สิเข้าบ่ได้เนาะเป็นน้ำเนาะ
ครับ
แต่พอเฮ็ดมาเป็นโพนครับหม้องนี้สามารถเอารถไถเข้าได้อู้
ท่อก็เป็นท่อแบบท่อ P พี อี นะครับ ถ้าเป็นท่อ พี วี ซี มันก็จะแตกหักนะครับ
ครับ
เวลาเดิน เดิน เดินน้ำนะครับ
โอ้ระบบท่อนี่แนะนำเลยว่าให้ใส่เป็นท่อ พี อี
ครับ
กับราคากับ พี วี ซี นี่ใกล้เคียงกันบ่ครับ
อืม ก็ ก็ใกล้เคียงกันครับ ใกล้
ใกล้เคียงกันเนาะ
ครับ
แต่ว่าการใช้งานนี่ พี อี สิทนกว่าบ่ครับ
ครับผม พี อี จะทนกว่า
อืมอยู่ได้หลายปีนะครับนี่ก็
อัน อันนี้
หมากหยังนี่คือมา
อันนี้มะกรูดครับ
ใบใหญ่เลย
ไอ้ ก็ซื้อเพิ่นมาครับ มะกรูด มะกรูดตัดใบ
โอ้ตัวนี้มะกรูดตัดใบ
ครับ มะกรูดตัดใบ ถ้าปลูกด้วยเมล็ดเพิ่น
โอ้
เพิ่นจะอันนี้นะครับ
ครับ
เพิ่นจะมีหนามนะครับ
อ๋อ
ถ้าไอ้
ถ้าปลูกด้วยเมล็ดสิเป็นคือจั่งต้นนี้ใบก็น้อยๆหนามก็หลายๆ
ครับ ครับ หนามหลาย แต่ว่าเราเอาแต่ต้นพันธุ์มะกรูดนั่นล่ะครับ มา มาเสียบยอด ไอ้ ใส่
โอ้ตัวนี้เขาเสียบยอดเองบ่ครับนี่
ซื้อมาครับ <chuckles> ซื้อ
โอ้โห ในอนาคตก็สิสามารถเสียบยอดใส่ได้เนาะผู้ใดเป็นเกษตรกรเสียบยอดขายได้
ครับเสียบยอดขายได้ครับ แม่นครับ
โอ้มันใบใหญ่กว่ากันเนาะ
ใบใหญ่กว่าครับ
ใบใหญ่กว่าแล้วก็บ่มีหนามตัวนั้นน่ะหนามกากสากอยู่ครับสำหรับการที่ปลูกเมล็ด
ครับ ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับบักลิ้นจี
บักลิ้นจี่ครับ
งามงามพี่น้องครับนะฟางนี่เอาคุ้มแบบนี้เลยครับฟุ้มคุ้มทั้งก่อน
<chuckles> บ่ทันได้อันนี้ย้ายอยู่
บ่ทันได้ย้ายครับ
<chuckles>
น้ำก็บ่ได้มีหยังหลายเด้พี่น้องนะคือวิธีการเฮ็ดน้ำเพิ่นคือน้ำหยดธรรมดาสายน้ำหยดธรรมดานี่ก็งดงามสะอาดหน้าแล้งบักคักครับแต่ว่าต้นไม้เขียว
ครับ
สุดยอดดีๆครับนี่ร้อยโพนเด้อผู้ใดสิเข้ามาศึกษาของเพิ่นร้อยโพนดีๆนี่บ่าวสียางมานี่มันแค่ส่วนหนึ่งนะครับแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นกล้องก็สีฮ้อนๆได้จักหน่อยครับนี่ล่ะบรรยากาศอยู่บ้านสวนครับพี่น้องครับสามารถเข้ามาชมได้เพิ่นมีเลี้ยงไข่ผำเลี้ยงหยังบักหลายอย่างอยู่ในนี่งานของเพิ่นนะครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังก็มีครับพี่น้องครับผลไม้รากไม้ของเพิ่นนี่ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นหม่องศึกษาดูงานที่ดีได้อีกหม่องหนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาค้างให้อ้ายผู้หนึงเพิ่นตักผำไว้เฮามาซื้อผำได้นี่ครับมื้อนี้ครับมาเห็นแล้วงดงามหลายก็เลยมาถ่าย YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่ะกะตำมื้อนี้ก็สมมาพระควรเนาะแดดมันร้อนเนาะขอบพระคุณน้องได้หลายครับเดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายบ่าวสิเข้ามาเยี่ยมอีกครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ครับ